สวัสดีครับอยู่กับปีศาจแดงใจเขาว่าผีแดงแผงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดต FA ครับรอบ 4 นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว ถ้วย FA ครับเนี่ยเตะครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในรอบที่ 3 แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โห ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ สาวกเดอะกันเนอร์นี่ วันที่เขาเรียกว่าวันที่รอคอยก็มาถึงจนได้นะครับ อยากเจอนักไม่ใช่เหรอเรือไวโดนจนได้นะหลังจากเมื่อคืนนี้นะครับอาร์เซนอลน่าจะเป็นทีมสุดท้ายเลยนะที่ยังไม่ทีมสุดท้ายไม่รวมทีมที่เข้าสู่ รอบ replay นะครับที่เสมอในนัดแรกเนาะมี liverpool มีอะไรพวกนี้อยู่แต่อาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนนี้พวกเขาไปเยือนออกฟอร์ดนะครับแล้วก็สามารถชนะออกฟอร์ดได้แบบทุ่มทุนครับ3-0นะครับเลยกลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายแล้วหลังจากจบปุ๊บเขาจับฉลากกันทันทีนะครับว่ารอบ4ทีมสุดท้ายจะไปเจอใครแล้วอาร์เซนอลโอ้ย เต็งหนึ่งจะใช้คำว่าเต็งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอาแชมป์เป็น liverpool เนาะแชมป์เป็น liverpool อันนี้อาจจะเป็นเต็ง2ไหมแต่ที่แน่ๆเดอะกันเนอร์นี่ได้เขาเรียกว่าชิมน้ำจิ้มก่อนเจอกันในลีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารอบ4ทีมสุดท้ายเนี่ยจับฉลากออกมาแล้วใครเจอใครทัพปีศาจแดงนี่ <laughs> ยิ้มมุมปากปีนี้นี่โชคดีจริงๆจับฉลากอะไรก็ดูดีไปหมดนะสาวกปีศาจแดงนี่น่าจะค่อนข้างเขาเรียกว่าน่าจะดีใจไม่เหมือนจากทีมคู่แข่งหลายๆทีมนะครับที่จับฉลากยังไงก็โดนนะก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะในรอบ4ทีมไม่ใช่ในรอบ4ทีมรอบ4ของ FA ครับหรือว่ารอบ32ทีมนะครับเดี๋ยวจะเตะวันที่27ถึง30สิ้นเดือนมกรานี้นะประมาณ3วันเท่านั้นเองนะครับเพื่อเอา16ทีมสุดท้ายไปสู่รอบต่อไปนะซึ่งผลการจับฉลากเมื่อวานนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าทีมใหญ่ๆหลายๆทีมเนี่ยปีนี้สังเกตดีๆทีมใหญ่ๆหลายๆทีมมีโอกาสเจอกันเองและทีมเล็กเนี่ยมีโอกาสชนกันเยอะมากมันเลยกลายเป็นว่าทีมเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสเข้าสู่รอบลึกๆได้ค่อนข้างเยอะซึ่งผลจับฉลากมาเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าที่เอาจากที่น่าสนใจเลยเนี่ยเหมือนตัวสเปอร์อย่างเงี้ยครับสเปอร์นัดที่แล้วเนี่ยกว่าชนะก็จะหืดจับแต่จับฉลากมาโอ้ดวงดียังเจอเบรสตันอยู่ถือว่าไม่เจอ ทีมจากลีกเดียวกันเลยถือว่าสเปอร์เองนี่ค่อนข้างโชคดีเหมือนกันเซาท์แฮมป์ตันก็เหมือนกันครับเซาท์แฮมป์ตันนัดที่แล้วนี่สามารถชนะได้แบบหืดขึ้นคอนะจับฉลากออกมาโล่งใจเลยเจอแบล็กพูลแล้วเล่นในบ้านของทางเซาท์แฮมป์ตันด้วยส่วนทัพปีศาจแดงเนี่ยแหละครับถึงบอกว่าปีนี้ไม่รู้ห้อยหลวงพ่ออะไร ดวงแกดีเหลือเกินไม่ชงเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับ รอบ4ทีมสุดท้าย manchesterunited จับฉลากไปเจอเรดดิ้ง โอ้ my god ก่อนหน้านี้ก็เจอทีมไม่ใหญ่เล่นสบายสบายในคาราบาวก็เจอชาวตันถือว่าบอลถ้วยปีนี้เนี่ยเส้นทางของทางทัพปีศาจแดงดูดีดูดีนะแล้วไอ้คำว่าดูดีเนี่ยมันดูดียิ่งกว่าเมื่อคู่แข่งหลายๆทีมไปตัดกันเองด้วยนะครับเหมือนดาร์บี้นี่เจอเวสต์แฮมโอเคถือว่าคู่นี้สูสีนะดาร์บี้เล่นบอลถ้วยดีนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ยังโชคดีครับไปจับเจอทางวอลซอลนะถือว่าวอลซอลเข้ามานี่ก็หืดจับส่วนเลสเตอร์หืดจับกว่านะเลสเตอร์นี่เจอกับเจริงแฮมนี่เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับส่วนแมนซิตี้ครับอย่างที่บอกครับทัพเรือใบสีฟ้าพวกเขาเข้ารอบ 4 ของทาง FA ครับด้วยผลงานแบบสุดสะเดวเลยชนะสิงห์บลูเชลซีไป 4 เม็ดเลยนะแต่สุดท้าย ต้องมาเจอคู่แข่งแบบไม่คาดคิดครับปืนใหญ่อาร์เซนอล เอาละครับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้พวกเขาชนะออกฟอร์ดไป 3-0 จับฉลากออกมาแมนซิตี้กับอาร์เซนอลต้องมาตัดกันเองตั้งแต่รอบ 32 ทีมหรือรอบ 4 นะซึ่งถือว่าเสียดายเหมือนกันนะตามจริงคู่นี้น่าจะไปจัดสักรอบ 8 หรือรอบรองผมว่าน่าจะสนุกนะครับช่วงนั้นแต่พอมันเป็นรอบ 32 เนี่ยมันก็ดูแบบดูยากอะดูยากนะต้องดูนะครับว่าในที่สุดเป๊ปโกดิอาร่าร่างทองเจอกับเป๊ปโกดิอาร่าร่างทองกว่าอย่างอาร์เตต้าจะเป็นยังไงจัดกันก่อนตั้งแต่บอลถ้วยเลยนะจัดกันก่อนตั้งแต่บอลถ้วยเลยน่าจะสนุกครับคู่นี้ถือว่าเสียดายเหมือนกันแต่ในใจลึกๆก็นั่นแหละตัดกันไปนะดีแล้วผีจะได้สบายถูกไหมนะส่วน liverpool ครับ liverpool ด้วยความที่ว่านัดแรกพวกเขาเสมอวูฟแล้วปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกเลยนะครับ liverpool ทำอะไรก็ดูแบบอ๋อดูติดขัดไปหมดดูไม่โอเคดูไม่ smooth เหมือนปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่า liverpool เองเขาต้องไป replay กับวูฟแฮมตันที่บ้านของวูฟแฮมตันเพราะนัดแรกเนี่ย liverpool กับวูฟเนี่ยเสมอกัน 2-2 แบบดราม่าคาใจกันสุดๆนะครับแต่หลังจาก replay ก็ไม่ใช่งานง่ายครับ liverpool หรือวูฟถ้าพวกเขาชนะ ก็ยังต้องไปเยือนทีมเก่งอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไบรตันนะ โอ้ถือว่าจับฉลากออกมานี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ liverpool เองสมมุติ liverpool สามารถไปเขาเรียกว่า ชนะวูฟในบ้านวูฟได้เขาก็ต้องไปเยือนไบรตันอีกโอ้โหถือว่างานหนักเลยนะงานหนักสำหรับทัพหงแดงเหมือนกันนะครับต้องดูแล้วก็เอาใจช่วยนะว่าจะสามารถอันดับแรกเอาผ่านวูฟให้ได้ก่อนเพราะถ้าเราจำกันได้นัดที่ liverpool เล่นกับวูฟนี่โอ้โหวูฟนี่เล่นดีเหลือเกินนะครับแล้วนัดนั้นกักโปลงด้วยแต่กักโปต้องยอมรับว่าการประเดิมสนามนัดแรกนี้ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับฟูลแลมเจอกับซันเดอร์แลนด์นะมีบรอมวูดต้องเจอแอร์หรือแอตลิงตันนะเจอกับตัวคาร์ดิฟหรือรีดนะครับก็ต้องดูว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจมันจะมีแบ็กเบิร์นแบ็กเบิร์นนี่ มีตัวไม่เบอร์มิงแฮมก็ฟอเรสต์กรีนเนาะใช่ใช่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่เจอกับฟลิตวูดเนาะถือว่าหลายๆทีมอย่างที่บอกครับการจับ ฉลากในรอบ บอลถ้วยของอังกฤษปีนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตามจริงมันควรเป็นอย่างนี้ทีมใหญ่ต้องมีโอกาสตัดกันเองเพื่อให้ทีมเล็กๆได้เข้าสู่รอบลึกๆซึ่งปีนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับแต่ทีมไหนจะเจอทีมเล็กทีมไหนจะเจอทีมใหญ่ถามว่าทัพปีศาจแดงปีนี้ค่อนข้างโชคดีเลยนะเพราะว่าปีศาจแดงเองเนี่ยตั้งแต่รอบ 64 ทีมแล้วว่าขึ้นมานี่ก็จับไม่ได้เจอของแข็งเลยเจอสบายสบายส่วนเข้ามา 3-2 ก็ดีเดี๋ยวคืนนี้ทัพปีศาจแดงต้องเตะ ฟุตบอลคาราบาวครับในรอบรองชนะเลิศป่ะรอบรองหรือรอบ 8 คาราบาวครับนะประมาณนี้นะครับเจอกับทางชาลตันแอตเลติกนะก็ถือว่าเป็นงานสบายไม่ใช่งานยากนะครับเพราะว่าชาลตันเองเนี่ยต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้กว่าจะเข้ามาได้นี่พวกเขาดวลจุดโทษเป็นว่าเล่นเลยนะถือว่ายันเสมอแล้วรอดวลจุดโทษนะส่วนทัพปีศาจแดงเองได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็ถือว่าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลการจับฉลากของทาง FA ครับรอบ 4 หรือรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนทุ่มครึ่งมีบรรยายสดไทยกับมาเลเซียด้วยนะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับทีมชาติไทยวันนี้ต้องเจอกับเสือเหลืองมาเลเซียแล้วเราเสียเปรียบเรื่องลูกด้วยเพราะว่าเราไปแพ้มาเลก่อนที่บ้านเนาะส่วนตี 3แมนยูกับชาวตันทัพปีศาจแดงสามารถให้กำลังใจแล้ววันนี้มันมีผ่านทางถ่ายผ่าน 2ID Station ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีกับผีแดงแผงฤทธิ์ไปแล้วครับสวัสดีครับผม เลดดิ้ง สบายสบายอย่างนี้